วันนี้ ก็จะมาตามหาหมู่บ้านกันต่อ ซึ่ง การตามหาหมู่บ้านในครั้งนี้ ขอรับรองว่า เจอแน่นอน ยังไงก็ต้องเจอหรอกครับ ยังไงก็ต้องเจอ ซึ่ง สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือเตียง ขอจดพิกัดบ้านไว้ก่อน โอเคจดเสร็จแล้ว ดูซิว่ามีอาหารไหม ไม่มีแฮะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไป ค่อยๆเดินไป ไปทางนี้ก่อน ไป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  ไม่แน่ถ้าเจอหมู่บ้านแล้ว เราอาจจะย้ายไปอยู่นั่นเลยก็ได้ ซึ่งมีโอกาสสูงมากเลย คิดว่าอาจจะย้ายถิ่นฐานพอเจอหมู่บ้านแล้ว อาจจะย้ายถิ่นฐานไปที่หมู่บ้านด้วยก็ได้ ออกจากเรือ หยิบดาบขึ้นมาแล้วก็ทุบ ทุบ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  เก็บเลย ไป let's go ไปที่ หมู่บ้านกัน ต้องเดินอีกไกลเท่าไหร่เนี่ย จะเจอไหมนะ ไป เล่นสปีดดีกว่า ไปไปไป เฮ้ย อย่าวิ่งดีกว่า อุ้ย สวยแล้ว ฝนตก monster จะเกิดไหมเนี่ย ขอพูดเลยว่า ผมต่อสู้กับ monster ไม่เป็น ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอกเรื่องในหมดง่าย คงจะไม่เกิดง่ายๆหรอก เดี๋ยวหักไปทางนี้บ้างดูไหม ไปกันเถอะ อุ้ย โอ้ โอ้ my god สามารถนอนได้ไหม ไม่ได้แฮะ ไม่นะ เฮ้ย ทุกคน ผมเจอหมู่บ้านแล้ว โอ้ยเจ็บ ไปกันเถอะ ย้ายมาอยู่นี่เลยดีกว่า ทุกคนคิดว่าดีไหม ย้ายมาอยู่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ โอ้ หมู่บ้านใหญ่ซะด้วย อึบ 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 ปึ๊บ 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 ตึ๊บ ตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊บ ตึ๊ด ตึ๊ด ทำอะไรอยู่เนี่ย ไป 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 ว้าว ขโมยของดีกว่า เจอหมู่บ้านแล้ว อยู่ที่นี่ไปเลยดีไหม ก็ดีนะ วู้ฮู้ นู่ แต่อาจจะไม่ได้สร้างบ้านใกล้ขนาดนั้นหรอก เฮ้ย ติดแม่น้ำเหรอ ว้าว นี่มันช่างเป็นหมู่บ้านที่ดีเสียเหลือเกิน อุ๊ย ตกใจหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะ ไป <laughs> ลืมว่าอัดคลิปแบบมีเสียงลืมพูดเลย เฮ้ย บ้านอันนี้อันใหญ่แฮะ แล้วมันไม่มี blacksmith เหรอ เฮ้ย หิว EP ต่อไปทำอะไรดีนะ เจอหมู่บ้านแล้ว ไม่รู้สิ นึกไม่ออกเลย ขโมยฟางก่อนดีกว่า ฮะฮะฮัชิว เฮ้ย ไม่เป็นไรจ้ะไม่แรง ฮะฮะฮะ ฮะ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 ชิว ฮะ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 ชิวฮัชิวฮัชิว แฮมนะดำ ดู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  ดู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  ร้องเพลงแบบหลบลิขสิทธิ์ ดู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  นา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  นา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  นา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  นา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  หลบลิขสิทธิ์นั่น โอเคนอนจะขึ้นวันที่3แล้ว เฮ้ยคลิปนานไปหรือเปล่า ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ยังไม่ได้ตั้งถิ่นฐานเลยฮะ ว้าว เดี๋ยวจะต้องไปตั้งถิ่นฐานแล้ว อันดับแรกคือตอนนี้ ควร โอ้ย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  ควรจะหาแหล่งตัดไม้ก่อนหรือเปล่า คือ อยากรู้ว่า ในบริเวณแถวแถวนี้อ่ะ อุ้ย อุ๊ยเจ้า เฮ้ยคลิปนี้เหมือนจะนานนิดหน่อยแฮะ ไม่เป็นไรหรอกนะ เฮ้ย นี่มันน้ำแข็งนี่ อุ้ย อะไรกัน เหมือนจะเป็นทะเลทรายด้วย โอ้ ว้าว ดีจังเลยแถวนี้ เดี๋ยวสร้างบ้านก็น่าจะสร้างแถวๆนี้เลย แน่สร้างแถวนี้เลยไหม ตรงนี้นะ ตั้งถิ่นฐานตรงนี้ มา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  ตั้งถิ่นฐานกัน ตั้งปิ๊กแล้วก็เตียงด้วย ปุ๊บ โอเค คิดว่าวันนี้ก็ อาจจะจบคลิปได้แล้วมั้ง สำหรับคลิปนี้ก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดติดตาม เพื่อมุ่งสู่100ผู้ติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณครับ